สวัสดีครับ
อ่ะก็มาจนถึงสัปดาห์นี้ก็ใกล้ที่จะถึงไทม์ไลน์สำคัญทางการเมืองไทม์ไลน์แรกนั่นคือการเปิดสภา แต่ก็ดูเหมือนสถานการณ์เนี่ยมันเริ่มจะมีความชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะความแตกแยกในขั้วของพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงการเลือกตั้งมามากที่สุดเออตรงนี้มันจะมีผลอย่างไรต่อตลาดหุ้นเออจะตอบรับเป็นลบได้มากกว่านี้อีกหรือเปล่าหลังจากนี้
คือต้องเรียนอย่างนี้นะ คือถ้าสมมุติ เรื่องของ การแตกแยกนะฮะแล้วนำไปสู่เรื่องของการ จัดตั้งรัฐบาลที่ยืดออกไปนะครับ คือเหมือนกับว่าพอ ร่วมกันร่วมมือกันไม่ได้นะฮะแล้วก็เรื่องของการจัดทีมฟอร์มทีมรัฐบาลยืดออกไปเรื่อยๆเนี่ยผมมองว่าเป็นลบนะฮะผมมอง
อืม
อืม
เป็นลบนะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า ทางด้าน ผู้ที่จะมานำนโยบายต่างๆนะครับเพื่อรันเศรษฐกิจเนี่ยมันจะชะงักออกไป นะครับซึ่งตรงนั้นจะเป็นผลต่อภาพรวมนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะว่าในส่วนของ
อืม
sector ส่งออกของบ้านเราเนี่ยก็ชะลอตัวไปแล้วหนึ่งนะจริงๆต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวหลักเลยนะตอนนี้ชะลอไปแล้วนะครับก็คงจะหวังได้จากเรื่องของการบริโภคในประเทศการลงทุนของภาครัฐบาลนะฮะในส่วนของรัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยนะเข้ามาช่วยรันเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดจัดตั้งไม่ได้แล้วยืดเยื้อนะฮะตรงนี้มองว่าน่าจะเป็นลบมากกว่า
อืม
นะครับ
อืมโอเคก็คือสาระสำคัญเนี่ยจากประเด็นนี้มันอยู่ที่เรื่องของความล่าช้าคือถ้าล่าช้าเนี่ย
ใช่
sentiment มันจะตีกลับมาเป็นลบเพราะว่าไม่มีความชัดเจนในเรื่องของนโยบายทางเศรษฐกิจ
ครับ
ประมาณนั้นนะครับโอเคทีนี้มองกรอบด้านล่างเออมันควรจะไป
ใช่
bottom เลยหรือจุดที่มันน่าจะรับได้อย่างสะเด็ดน้ำเนี่ยอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ต้องใช้สัญญาณเทคนิคจับหรือเปล่า
ใช่ครับก็คือเรามองเรื่องของตัวเสียเทคนิคนะฮะกรอบแนวรับด้านล่างเนี่ยเรามองไว้ประมาณสักหนึ่งสี่ห้าศูนย์ถึงหนึ่งสี่หกศูนย์
อืม
นะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเป็น time frame week เนี่ยมันจะเข้า ในส่วนของ oversold ด้วยนะ time frame day เข้า oversold แล้วนะฮะอันนั้นจะเป็น time frame week ที่เข้า oversold นะครับซึ่งเราก็มองว่าตรงนั้นน่าจะเป็นจังหวะ จังหวะในการเข้าสะสมหุ้นได้นะครับประกอบกับในเรื่องของถ้าลงไปที่ อ่าหนึ่งสี่ห้าศูนย์เนี่ยนะในภาพของ valuation ของตัวเซ็ตเนี่ยจะลงไปที่ประมาณลบหนึ่ง เอส ดี นะฮะซึ่งตรงนั้นมันก็จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่าเป็น valuation นะที่เซ็ตมักจะ rebound ขึ้นมาได้เช่นกัน นะครับเพราะนั้นรอบนี้ก็ดูบริเวณแนวนั้นฮะหนึ่งสี่ห้าศูนย์ถึงหนึ่งสี่หกศูนย์นะครับ
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้ก็คืออันนี้คือในแง่ของเทคนิคนะสัญญาณเทคนิคแต่หากว่าสถานการณ์เหตุการณ์มันไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์กันไว้หรือว่ามันมีเกินมีการพลิกผันในเชิงการเมืองอะไรก็ตามเนี่ยไอ้สัญญาณตัวนี้มันจะไปส่งถึงตัวของแนวรับที่ กำหนดกันไว้ไหมฮะตัวแบบนี้ฮะ
ครับแน่นอนนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยเราเบื้องต้นเรามองด้วยเรื่องของตัว valuation เรื่องของตัวแนวรับแต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์มันมี
อืม
อือฮึ
มันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะครับจริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะฮะคือหนึ่งถ้าเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในสภาอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้กังวลมาก
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในสภาเขาจะมีทางออกของเขาเอง
อืม
อืม
นะครับคุณจะไปตั้งพรรคนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นใครจะจับอะไรยังไงไม่รู้นะฮะแต่ว่าเขาจะมีทางออกของเขา
ครับ อา ครับ อืมๆ
นะฮะแต่ถ้านอกสภาอันนี้ตอบยากมากตอบ
ครับ
อื
ยากมากนะฮะเราก็ต้องยอมรับว่า
ม
เอ่อเรื่องของ อ่ากระแสนะฮะของของทาง พรรคสีส้มเนี่ยนะฮะก็ก็ค่อนข้างดีในช่วงนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดมีเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ อือฮึ
ไม่ได้นะฮะหรือมีการยืดไปนู่นนี่นั่นเนี่ยมันอาจจะทำให้กลุ่มนี้เนี่ยเขาไม่พอใจแล้วอาจจะไปเล่นนอกบทเล่นนอก
อือฮึ
อ่
สภาได้อันนี้อัน
อ๋อ
า
นี้อันนี้ต้องต้องต้องเรียนว่าคงจะต้องประเมินตามสถานการณ์ณ
เออๆครับ
อืม
วันนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นมากกว่าซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องก็ต้องบอกว่าไม่ดีนะแนวรับที่เราบอกไปอาจจะรับไม่อยู่ก็ได้นะครับ
อืมคือกรณีที่น่ากลัวเนี่ยคือบรรดา street fighter ที่มีโอกาสจะลงถนนถูกไหมในอนาคตอันนี้อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัว
ครับ ครับอืมอันนั้นเราไม่ทราบจริงๆว่าว่าจะเกิดเหตุการณ์นั้นหรือเปล่านะแต่ว่าก็ขอให้ไม่เกิดคือไปจบกันในสภาดีกว่านะผมว่าอันนั้นไม่น่ามีอะไรนะครับ
สำหรับนักลงทุนอืม อืมอืม อืม โอเคคุณชัยยศทีนี้ภาพเนี่ยสำหรับสถานการณ์นะตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วครับว่าหุ้นหลายหุ้นอาจจะปรับตัวลดลงมาด้วยภาวะนะฮะซึ่งมันอาจจะลงมาเกินกว่าปัจจัยพื้นฐานที่ควรจะเป็นเอาเท่าที่สแกนดูในเบื้องต้นเนี่ยมีหุ้นกลุ่มไหนที่อยู่ในข่ายนี้บ้างและจังหวะฟื้นตัวอาจจะฟื้นตัวได้เร็วกว่าเพื่อนหรือว่าโดดเด่นกว่าเพื่อน
ครับ ครับผมก็ก็ต้องบอกว่าจริงๆต้องต้องต้องเรียนอย่างเงี้ยตอนนี้ แทบจะทุกกลุ่มนะ <laughs> แทบจะทุกกลุ่มเลยเมื่อวานนี้
แทบจะทุกกลุ่มอืม
ครับ
ผมเข้าไปดูนะฮะ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพลังงานปิโตร คอมเมิร์ซ
ครับ
นะฮะ ไอ ซี ที พวกนี้คือ ไม่ดีเลยนะก็คือเรียกว่าส่วนใหญ่เป็นเป็นเป็นขาลงมาหมดเลยมีอยู่แค่สองกลุ่มนะที่ตอนนี้ที่มองว่าเป็นขาขึ้นได้ก็คือกลุ่มธนาคารแล้วก็กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือเดลต้าเป็นตัวนำขึ้นมานะครับส่วนธนาคารนี่ส่วนใหญ่ก็มองว่าตัวเรื่องของงบ
อือฮึ อือฮึ อือฮึครับ
คิว สอง จะออกมาดีก็เลยยังยังทรงตัวได้นะครับทีนี้ถามว่า หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงควรที่จะเข้าไปทยอยสะสมกลุ่มไหนผมมองว่าถ้ามองเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลได้นะฮะ
อือฮึ
อาจจะเป็นพรรคไหนก็แล้วแต่นะแต่ว่าถ้าจบเร็ว
อืม
นะครับผมมองว่าจะมีเรื่องของนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาซึ่งตรงนี้ผมมองว่ากลุ่ม commerce จะเป็นกลุ่มที่ดีในการ
อืม ครับ
ใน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 การ rebound รอบใหม่ นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ผมมองว่าอ่านักทุนอาจจะดูดูจังหวะของการสะสมก็ได้นะครับคือเรื่องของอ่าพวกเงินปันผลดีๆนะอย่างเช่น
อือฮึ อืม
INTUCH ADVANC พวกนี้นะถ้ามีการย่อลงมาลึกๆเนี่ยผมก็มองว่าก็เป็นจังหวะในการทยอยสะสมได้เช่นกันนะครับ
อืมอืมอ่ะก็เอาง่ายๆคือสองกลุ่มก็คือถ้าเอาเบื้องต้นก็คือ commerce ถ้าหากว่าจบเร็วอันนี้จะมาก่อนแล้วก็แน่นอนฮะสิ่งที่ตามมาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวก
ใช่ ใช่
dividend stock ถูกปะครับตัวนี้
ครับ
อืม นะครับครับแล้วก็เอ่อส่วนอื่นๆนะครับที่นอกเหนือจากประเด็นการเมืองมีประเด็นอะไรน่าเป็นห่วงไหมสำหรับตลาดหุ้นไทยในช่วงสถานการณ์ตอนนี้
ถ้าในสัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะจะมีเรื่องของการเปลี่ยนซีรีส์ ที เฟก นะครับก็คือ
อืม
อ่าตัวซีรีส์ N นะฮะจะหมดอายุนะจะเปลี่ยนเป็นซีรีส์ U นะตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยวันสุดท้ายมันมักจะมีความผันผวนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่พรุ่งนี้ตัวภาวะตลาดเนี่ยจะมีความผันผวน
อืม
อืม
อาจจะสูงกว่าปกตินะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่นักลงทุนจะต้องระมัดระวังนะส่วนสัปดาห์หน้านะฮะก็จะมีเรื่องของการพรีวิวงบ กลุ่มธนาคารแล้ว
อืม
นะครับตรงนั้นก็มองว่าโดยรวมน่าจะดีขึ้นนะโดยรวมน่าจะดีขึ้น
อืม อ่าประเด็นสุดท้ายคุณชัยยศและอย่างความกังวลที่เกิดขึ้นจากกรณีของ Stark ซึ่งอาจจะเป็นความกังวลเกี่ยวกับมาตรฐานบัญชีเกี่ยวกับมาตรฐานการกำกับดูแลกิจการในตลาดหุ้นนี่ตรงนี้มันมีผลเยอะไหมกับนักลงทุนต่างชาติหรือกระทั่งนักลงทุนไทยเอง
ครับ จริงๆต้องบอกว่ามันเป็น sentiment มากกว่านะครับเพราะว่านักทุนต่างชาติต้องต้องบอกว่าเป็นบางบางกลุ่มบางกองแค่นั้นแหละนะฮะที่จะมาลงทุนในในในหุ้นลักษณะแบบนี้นะต้องบอกว่าไม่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 ใช่ทุกกองนะครับแต่ถามว่าเป็น
อืม ฮะ
sentiment ไหมแน่นอนฮะเพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นน่ะมันมีทั้งเรื่องของผู้ลงทุนในส่วนของหุ้นด้วยนะฮะ
อืม
ตราสารเอ่อโทษทีครับหุ้นกู้ด้วย
มีตราสารหนี้ตราสารทุนอืม
นะฮะตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นวงกว้างพอสมควรแล้วมูลค่าเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับมันก็จะไปทำให้เรื่องของอ่าบริษัทต่างๆนะโดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มไฟแนนซ์ที่จะออกหุ้นกู้ชุดถัดไปเนี่ย
ครับ
อืม
นะอาจจะต้องมีการขยับดอกเบี้ยขึ้นนะเพื่อไปดึงดูดให้นักทุนเนี่ยเข้ามาเข้ามาซื้อในส่วนของหุ้นกู้ซึ่งตรงนี้จะทำให้ตัวต้นทุนการเงินของกลุ่มกลุ่มไฟแนนซ์นะหรือว่ากลุ่มอ่าบริษัทที่ต้องการออกหุ้นกู้ในอนาคตเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นนะซึ่งตรงนี้ก็แน่นอนก็น่าจะไปกดดันในเรื่องของตัวกำไรของของบริษัทจดทะเบียนนะแต่ถามว่าตัว
อ่า อืม
Stark เนี่ย
ครับ
มันกระทบ sentiment โดยรวมเลยไหมต้องบอกว่ามันมันไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
นะฮะแต่ก็ต้องยอมรับว่าในส่วนของหุ้นที่เป็นลักษณะ โตเร็วผิดปกติเข้าซื้อกิจการแบบแปลกๆอะไรเงี้ยนะฮะก็
อืม
นักทุนช่วงนี้ก็คงจะ กลัวๆกันนะในการเข้าลงทุนก็จะมีผลกับพวกไซส์กลางไซส์เล็กมากกว่านะครับ
อืมครับขอบพระคุณครับคุณชัยยศครับ